ตอนนี้เรากำลังสิมายามต้อนเนาะพี่น้อง ว่ามันสิถืกกันบ่ แต่เก่าเฮามายามก็ได้กุ้งเทื่อถ้วยจุ่มน้อยเนาะ นี่เฮาก็ทันได้กินข้าวเที่ยง ตอนนี้สาวดวงก็มายามกับแม่ พากันขนข้าวแล้ว มายามเบิ่งว่าถืกกุ้งบ่เนาะ ถืกกุ้งเฮาก็สิเอาเมือตำกินอีก ว่าสิถืกอยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำกะบกป้าเด้ สาวดวงก็มายามกับแม่ แต่เก่าก็ได้ปลาดุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีสองเทื่อเนาะ ไล่เทื่อ เทื่อที่ 1 น่ะ 30 เทื่อที่ 2 น่ะ 49 แต่เทื่อผ่านมาสาวดวงมายามก็ได้แต่กุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณถ้วยน้อยเห็นเนาะ พอมาตำก้อยกิน มาเบิ่งก็ได้ว่ามันสิถืกอยู่บ่เนาะ สาวดวงก็มายามกับแม่ แล้วแม่มีบ่ ยามเบิ่งดู
ก่อน เข้ามาก่อนเด้อ เออ ไปแล้ว หาโต
ไปแล้ว ห้าหกตัว แต่เก่าก็มานมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำมันก็อยากบกแล้วเนาะ สาวดวงกับแม่ก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงครับ หาคนข้าวยาข้าว มืดพล
เออ อยู่ บ่ได้กิน
ปลาหยัง
ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อย นี่บ่กุ้งนะ น้ำบกปะแล้วเนาะ
มันหัวมันจัก
เฮาก็บ่ได้ยามแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย หามายาม อ๋อ ปลา <laughs> ได้กะปูน้อย ปลา พ่อแม่พี่น้อง ปลาหยังวะ แม่ ปลาหยังไงล่ะนี่
ปลาลึก
บ่ ปลากด ปลาละ ปลาละ น้ำกะบกปะแล้ว แต่เก่าก็พอได้พอกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่
น้ำแยงพูดทางก้นบ่ได้ไหม
โอ้ ทางนี้บ่
ดึงมาทางก้นบ่
โอ้ย มันขาดมันก็ไปแล้ว
แต่เฮ็ดหาอยู่มาทีเดียวนี่ยากบ่จักอะ
เฮ้ย โอ้ย คำนี้สิ คำบืน
บ่ถืกชัก
กะปู
กะปู ปลาปะไปเนี่ย น้ำกะบกปะแล้ว แต่เก่าก็ เกือบครบหนังว่าติแม่ แต่ตะกี้เฮามาแต่เทื่อเต็มสอนบ่ได้เนี่ย
เนี่ย
น้ำบกปะเลย ยังจะสกยัง ยังอะ ถ้าตอนนี้ค่ะเลย น้ำมันกะบกเลยเนาะ แต่เฮ็ดทำอิดนั่นถืกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลารด ปลาเข็ง ปลาลูกก็มีสองเทื่อถืกหลายเนาะ เทื่อหนึ่ง 30 เทื่อที่สองน่ะ 49 ทีนี้มันก็น้ำกะบกแล้ว สาวดวงก็มายามกับแม่เนาะ แต่เก่าก็
ลุยน้ำก็เด้อ
แต่เก่าก็พอได้กุ้ง
ลุยน้ำก็เด้อ
พอได้กุ้งหลายโตอยู่เนาะ ประมาณถ้วยหน่อยหนึ่ง
สบายดี
มายามต้อนแต่บ่ถืก
ยามต้อน
ขึ้นมาแม่ บ่ถือใช่เนาะได้ปลารดสิหาโต
เออได้อยู่ดอก
อิ่มอยู่บ่
ปิ้งกิน
เปลี่ยนกินมันนะ
ปลาดาด
ปลาละอ้าวแม่หมากยังอันนี้ กินได้บ่นี่
ที่ปวนบ่
หมากอีพวนบ่
นี่ที่ปวน
อ่ะกินมึงดู
อ๋อแต่
มีอยู่เขาว่าแซ่บเลยนกบ่ มาทางบ้านสะดวกก็เอิ้นหมากอีพวนเนาะพ่อพี่น้อง ซีมึงอะสมบ่คือหวาน แซ่บบ่แม่
แซ่บอยู่
หิวข้าวยะ
มันชุกคักแล้ว
เส้นไหนบ้างอะต้นมันเนาะมันหล่นลงมานี่เหมือนเจ้าหิวข้าวว้าวยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
บ่หวานแน่มันชุกคัก มันชุกคัก
ป้านี่ต้นมันพ่อพี่น้องเลยใช่หมากมันนี่ อ๋อหล่นบ่ได้พุ่นน่ะผู้
มันหล่นไปแล้ว
ต้นมันเนาะพ่อพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่ผู้ อ๋อมันหล่นเนาะ มันหล่นลงเนาะพ่อพี่น้อง มายามกับบ่ถึก ในปลาสี่หาโตแต่เก้ากระถือพ่อแม่พี่น้องเลย เป็นสะดวกหาสิคนข้าวยากับแม่เนาะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงครับ ในหมักอีพวน หรือว่าแม่ในมันกันนี่ พ่อแม่พี่น้องสีสัน หมักอีพวนแซ่บนะ แซ่บแซ่บ มันสุกมันแต่เก่ามันสมไหม หาสิคนได้ครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่ง แรงลงมามัดอีก ผ้าน้ำผลพ่อพี่น้องมืดผลใช่ไหมเนี่ย เมื่อเช้านี่ก็เนาะตกเป็นปอกแป๊กแป๊กเลย โดยเนาะบัดนี้เขาก็สิมื้อเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อหากินข้าวเที่ยง ตอนนี้ก็3-4 โมงยังเนี่ยเนาะตอนนี้ก็ยัง 3 โมง 54เลยคือข้าว4 โมงเลยแม่เอ้ย ยังบ่พากันกินข้าวเที่ยงอยู่เนาะทางสะดวงกับมัดข้าวเพื่อคนกับแม่
คูละร้อยนะ
ฮะ
มันอยู่นอกคูละร้อย
เมียคุณร้อย
ลงมาเขา
<laughs> ลงมัดข้าวนะ ป้าผักยังบ่ได้กินข้าวบ่แม่พี่น้องเลย เผาคนข้าวเนาะยันบ่ทัน ผลไก่ตกนี่ก็สิเป็นทั้งผักกาดแม่สะดวงปลูกแม่พี่น้องงามงามเนาะ ปีกำลังกินเลยขั้นสมพ่อแม่พี่น้องเลย ผักกาดขาวกับผักบัวเนาะผักบัวน้อย งามงามอันนี้แม่สะดวงกระยอนเนี่ยสิขั้นสมมือเนาะ น่าสิขั้นสมบ่แรงแหละทั้งเช้านี่ก็สะดวงก็ซื้อผักกะหล่ำมาใส่พ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้กำลังสิเมื่อเถียงกับแม่ ตอนนี้4 โมงได้แล้วเนาะ ทั้งสะดวงกับแม่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยบายสบายยาม ปลากระถือสามสิโตนเนาะแต่เก้ามายามก็ได้กุ้งพ่อแม่เพิ่งกุ้งพ่อแม่พี่น้องเลยเทือสวยจูบหน่อยก็พ่อได้ตามกับก้อยเนาะ ลงบัดนี้มือถือ โอ้เถียงสะดวงค่ะ อ้าแม่ผลจะตกได้นี่บืนเย็นห้ำอยู่แรงตกบ่แรงแค่ได้ บ่ตกป่ะ ผูกทั้งงัวสะดวงกัน <laughs> ผูกตั้งแต่เช้ายังบ่ได้ง่ายเลย เนี่ยขี่กระเพาะเนี่ยกระเพาะ เนี่ยโตจะจอย ถ้าคุณเพิ่นก็คนเข่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ก็เผาน้ำผลเนาะยันผลตกห้ำ ขึ้นไปกินข้าวกับยังแม่นี่ กูไม่ได้กินชับบับไปยามปลากับบ่ถึก ตามเจียวได้กินจ้ะ เจียวตัวนี้
ปลาแห้งเลย
เรื่องปลาแห้งว่ะ
เอากระลง
นั่นก็สิเป็นเทียงสะดวงพ่อพี่น้องก็ไกลเติบเนาะ ทั้งแถวเทียนนี่ก็ยังเดือสามให้ ทั้งเทียงยังเดือแต่สามให้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิเป็นทั้งจ้างมื้อนั่นแหละเนาะ ฮอดเทียงแล้ว เช้าเมื่อยกินข้าวกินหยังแล้วก็สิลงมัดข้าวรอบแรกอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ข้าวแถวเทียงสะดวกยังทอสามให้นี่แหละ ฮอดเทียงแล้วเนาะแม่ ฮอดเทียงแล้วเช้าเมื่อยพักผ่อน
แล้วฮอดเถียงแล้ว
อันนี้บ่แม่จะเอาเมื่อขั้นสมแรงไง เมื่อขั้นจะพัก
ขันไหลกินบ่เบิดขันผู้ดีกิน
แล้วพอได้กิน
ขันผู้ดี
ทางแม่สะดวกกะสิเศร้าเมื่อยบัดพากันกินข้าวกะสิลงไปอีก เจ้านั่น เจ้าสิไปปลูกผักบ่บัดนี้
ไปปลูกผักก่อน
เฮาน่ะสิกินข้าวสิไปมัดข้าวต่อ โอ้นี่ก็สิเป็นไก่สะดวกเนาะขังไว้อยู่พ่อแม่พี่น้องเลยคันปล่อยกับมันก็สิออกกินข้าวซับพวงข้าวเนาะไก่ยังสามให้หนึ่งบ่เกิน2มื้อสะดวกก็สิเกี่ยวแหละเกี่ยวแล้วก็สิปล่อยไก่ออกพ่อแม่พี่น้องเลยอีตนมันเนาะก็ขังหลาย หลายมื้อหลายวันเติบไป2-3 อาทิตย์เลย <laughs> ทางแม่สะดวกว่าสิเบิดฮอดข้าวสองสอบแล้วว่ะ เฮาเกลือแต่ละมื้อ โดยนี่ก็สิเป็นกองข้าวที่เฮาเกี่ยวทั้งพายเถียงลงไปห้วยเนาะ เฮาก็สิกองไว้พังนี้ทั้งเถียงนี่อยู่ทั้งขึ้นช่วงคุณเฮาก็สิกองไว้ทั้งตูบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เฮาก็มากองไว้เถียง ค่าแถวที่ค่าเถียงลงไปลุมเพื่อเนาะก็ได้ประมาณซำนี้ เบิ่งลูกแบะก่อน แบะกะพ่อแม่พี่น้องแบะหน่วยงาม หาสิได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 3-4 มื้อนี่เนาะ สิเป็นคอกแวะ เอ๊ะตัวแม่บัดสองเด้ย ลงมาจากคอกได้เนาะผมมายันหมาคบเจ้าบ่ เจ้าบ่ยันหมาคบบ่ฮะ โอ้แม่มันก็สิรอซนสาวดวงเลยนี่ นี่ก็สิเป็นคอกแว่พ่อพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นเห็นมิดเห็นพลหญ้าเพิ่นปบได้เนาะคันพาฝนตกหน่อยหนึงเล่นลงพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นย่านมิดผลเด้ ป้าเอาลูกลงมารุมบ่นี่เพิ่นย่านมาครบเจ้า นี่น้อยอยู่เนาะ ลงมาเอาลูกเด้อ สิชนสาวดวงจังนี่ ลงมาเห็นไหม ลูกลงรุมพ่อแม่พี่น้อง รุมยันมาครบเนาะ เพิ่นออกมา อ๋อ หมากพร้าวว่ะพี่น้องเอ้ย พร้าวก็มีอยู่แต่ขึ้นบ่ได้เนาะ อยากกินอยู่แต่ขึ้นบ่ได้ ผู้ต้นก็สูงเติบ เมื่อที่กินหมากพร้าวได้นอนกิน เส้นน้ำก้อน ป้า ป่านนี้จังขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พร้อมหันกา 3 โมงหา 4 เนาะ 4 โมงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ หายพากันขึ้นมากินข้าว เผาคนเห็นมืดพลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่าวว่าฝนสิตกแต่วันที่ 24 หาวันที่ 29 เนาะ ทั้งสะดวงกับแม่ก็บุกเลย ทั้งมัดทั้งขนไปนำ ทั้งสะดวงก็มัด ทั้งแม่สะดวงก็หาบนั่นเนาะ สะดวงมัดได้หลาย สะดวงก็มาขนนำแม่ งัวควายก็ยังบ่ได้ย้ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้ว สะดวงก็ขึ้นมากินข้าว กินข้าวก็เช้ามื้อจังน้อยก็สิลงไปมัดอีก
ทำอะไรก็จะว่าเมื่อสิ
ลงไปมัดอีก ถ้ามันบ่ค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันค่ำก็คือสิเมือ
บ่ได้ว่าเมื่อ
บรรยากาศก็ลมลมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวแต่ทงเนาะ คนเข้าแซวๆ หักหัวลมออกแล้ว ท้องฟ้ากะลายนำก็มีพ่อแม่พี่น้อง เห็ดบดออกแบบนี้เนาะ แต่เก่าเพิ่นว่าท้องฟ้าลาย เห็ดบดออก โอ้ วันนี้ถือว่ามีมืดพ้นพ่อแม่พี่น้องเลย ไปกะเพรา คนเข้าคนน้ำมื้อนี้ โดยเนาะ ตอนนี้สะดวงก็มากินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่กินเนาะกะ <laughs> เจียวปลามื้อเช้านี้เนาะ สะดวงกินเบิด สะดวงก็กวบไว้ อันนี้ก็สิเป็นปิ้งหมูหวานพ่อแม่พี่น้อง มา มากินข้าวนำสะดวง กะว่าข้าวเที่ยงกะ ทำเป็นข้าวเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง 4 โมงแล้ว สะดวงก็ให้ขึ้นมากินข้าว อันนี้ก็สิเป็นแจ่ว สิกิน แล้วก็ต้องกินเมี่ยงหวานเนาะ มะกล้วย สะดวงกินกับเมี่ยงกล้วยแต่นี้ อาหารสะดวงกินมื้อนี้คือปิ้งหมูหวานกับแจ่วปลามื้อเช้านี้ แม่เจ้าบ่กินบ่ โอ้ ทางแม่สะดวงก็บ่อยากพ่อแม่พี่น้องเลย กายเวลากินข้าวเที่ยงไงเนาะ ทางแม่สะดวงเพิ่นก็สิลงไปปลูกผัก สิลงไปปลูกผักบัวเพิ่น เพิ่นก็สิเอาผักบัวลงไปปลูกเนาะแม่พี่น้อง ป้า เพิ่นมีแต่ผักบัวหัวน้อย จะปลูกบ่เดียวบ่แม่นี่ ทางแม่สะดวงก็สบายดุพ่อแม่พี่น้องไป บ่กินฮอดข้าวเที่ยง จน 4 โมงเลย เที่ยงก็บ่แม่นเที่ยงเนาะ จน 4 โมงเลย กายเวลาอยากเพิ่นมา เพิ่นสิเอาผัก หัวผักไปปลูกนี่ สะดวงก็กินข้าวเนาะ กินข้าวแล้วสะดวงสิลงไปมัดข้าวต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวนำสะดวง <laughs> สะดวงกินข้าวกับจ้ำแจ่ว แจ่วปลาเช้านี่เนาะ แจ่วมันๆ แจ่วปลาดุก มา มากินข้าวนำสะดวง โดยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาวดวงก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้แหละ สาวดวงก็หาสิขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงก็แม่นเที่ยงเนาะ 4 โมงแล้ว ทั้งสาวดวงกับแม่ก็เผาคนข้าวเนาะ ก็มืดฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มืดครึ้มเลย มื้อเช้านี่ก็มืด ก็เห็นฝนหยาดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งสาวดวงกับแม่ก็เผาคนเผามัดเนาะ ยันฝนตกห้ำมัดข้าว สำหรับคลิปนี้สาวดวงก็สิได้จบลงส่ำนี้เนาะ สาวดวงก็สิกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดวง บ้านนาแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่อได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวดวง โดยขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง